สวัสดีครับ มื้อนี้เดินทางไปช่องเจ็ดครับ พี่น้อง ขับรถไปนำบ่ได้แนมกล้องเด้อครับ ไปช่องเจ็ดไปถ่ายรายการชุมทางดาวทอง กับกอลัมน์ใหม่ล่าสุดครับ ดอกรักบานที่เขื่อนลำปาว ฝากพี่ฝากน้องนำแน่กันละกันครับบ่ได้ปล่อยกอลัมน์โดนแล้วนะครับ จนว่าหลายปีแล้วล่ะ <laughs> กับกอลัมน์กอนี้เกี่ยวกับพี่น้องจังหวัดกาฬสินธุ์เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวทั้งหมดเลยนะฮะ ผู้ไทย สะพานเทพสุดา นะครับ ฝากพี่ฝากน้องติดตามในกันละกันครับผม นัดกันเที่ยง นี่ก็เลยขับรถมา อากาศครึมๆครับบ่แม่นหมอกดอกคิดว่า อาจสิเป็นขี้ฝุ่น พี เอ็ม <laughs> ที่กี้ยังเคยเผาให้เนาะพี่น้องเนาะ ไม่ยานดอก พี เอ็ม เผาเผาให้กับพ่อตะกี้ดังดำแคมแมมพุ่นแล้ว คือบ่เห็นเป็นหยังเด้อเนาะเข้มแข็ง คิดว่ามันอันตรายมันก็ย้านมันมีหยังครับคิดฮอดเด้อพี่น้องเด้อ ดอกรักบานที่เขื่อนลำปาวครับมื้อนี้สิไปล่ำรายการแรกนะครับที่เอสิล่ำก่อนล่ำใหม่นะครับ ก่อนปล่อยพร้อมนะฮะ ออกรายการก่อนหลักจะค่อยสิปล่อยทั้ง YouTube ฝากพี่ฝากน้อง ฝากพี่น้องที่เป็นหมอลำน้องนุ่งสุภูสุคนเอาไปเตยเอาไปล่ำโลดครับ ไม่มีลิขสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ พอกันเสียแต่ต้มไก่ให้เอ <laughs> ฝากติดตามนะครับ